ถึงหลังเวทีแล้วนะครับ นี่ด้านหลังเวทีก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ แดนซุงแดนเซอร์ก็อยู่ อันนี้ต้นรถหัวหน้าครับ นะครับ เตรียมความพร้อมในการมาฟังลำมื้อแลง อันนี้เต็นท์อะไร เต็นท์หมอลำเหรอลูก ไล่ให้ดูแน่เพิ่นว่านะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกคือการกดไปแบกเขาให้เนี่ยสอบหนึ่ง รถพ่อใหญ่ ก็ไปเขียนเอานั่น รถพ่อใหญ่อันนี้ ไลฟ์สดในกลุ่มปิดเลยค่ะ บ่าวนนท์เพิ่นว่า บ่าวนนท์ก็ไข้แม่แม่ เมื่อวานนี่ไข้ขึ้นสูงอีหลี บ่าวนนท์ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด ข่อยไข้ แอดมินป่วยแล้วพี่น้อง นั่นละให้แต่ข่อยไลฟ์สดตากหมอกหลาย ไปฉีดยามาแล้ว ขอบคุณของฝากด้วยนะครับ นี่ แม่มาฝาก มีเกาลัดกับขนมจาก แล้วก็ขนมอีหยังบ่แม่มาฝาก ขอบคุณหลายๆ เด้อ แฟนคลับบ่าวนนท์ แฟนคลับไลฟ์สดนะครับ ไปบ้านนั้นบ้านนี้ก็ให้ข่อยได้เห็นเจ้าทุกบาทย่าง อยู่ดีมีแฮง กินบ่บก จกบ่เบิด ขอบคุณของฝากของต้อน อีแม่บ้านยางหล่อพร้อมเอาบักนาวมาฝากนะครับ สนามกว้างขวาง บัดนี้เพิ่นสิแบ่งกันเด้พี่น้อง ซ้ายขวาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เพิ่นแบ่งกัน ประกันดูแลง่าย มื้อแลงก็มีบูธของ M150 มาด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ อยากได้ยาสระผมสีเขียวนะครับ ก็ติดต่อบ่าวนนท์เด้อมื้อแลงนะครับ น้องออยไม่ได้มานะครับ บ่าวนนท์ก็สิเฮ็ดหน้าที่ขายบัตร โอ ขายบอสแคร์นะครับ อยากได้บอสแคร์ติดต่อบ่าวนนท์นะครับ ผู้ใดมาย่ำมื้อแลง เสร็จแล้วตอนทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ หัวหน้าบอยพร้อมกับซ้อแอนอรดี และทีมพระเอกนางเอก 20 30 กว่าคนนะครับ ไปช่วยขายบัตรกาชาดที่บูธเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ แม่ก็เตรียมพร้อมนะครับ ไปอยู่บูธกาชาดซะก่อนนะครับ บัตรหน้างาน 180 บาท น้ำไหลไฟสว่าง หนทางสะดวก การเดินทางสะดวกสำบาย ผู้ใดบ่มามื้อนี้ ซ้อแอนบอกว่าเสียใจหลายหลาย ฉะนั้นมื้อแลงก็เตรียมความพร้อมในการมาฟังลำ บุญขอดบุญเกี่ยวจั่งเลี้ยวมาหาเจ้า ปีที่แล้วมาวันที่ 9 ธันวา ปีนี้มาวันที่ 8 มื้ออื่นอยู่ที่บ้านเสาแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งฟรีสอดแจ้งครับ แล้วก็วันที่ 10 อยู่ที่งานงิ้วโพนทองนะครับ อันมีแต่ผู้ถามว่าวันที่ 10 มีซ้อบ่นะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์ถามพี่นิวก่อนเด้อแม่ว่ามีซ้อบ่ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิแจ้งอีกรายละเอียดอีกแบบนึงนะครับ ว่ามีซ้อบ่ แต่น่าจะมีซ้อครับ วันที่เป็นมื้อสุดท้ายพร้อม วันที่ 10 งานงิ้วโพนทองนะครับ เบิ่งฟรี 2 มื้อเลย ร้อยเอ็ด อยู่สวนร้อยเอ็ด 2 มื้อ เอาพี่ต่ายร้อยเอ็ด เอื้อยฮัก เอื้อยแพง เดินทางมาฮอดแล้ว มาจากกรุงเทพฯ เพิ่นถ่าอยู่งานงิ้วโพนทอง เพิ่นว่า แชร์แล้ว แชร์แล้ว ขอบคุณครับ มีดาวส่งดาวแม่ มีอันรูปหัวใจส่งรูปหัวใจ ฮักกันหลาย แพงกันหลาย ก็ส่งรูปหัวใจให้กันซะก่อน คนเฮามันบ่คือเก่าคือหลัง เฒ่าก็ตาย น้อยก็ตาย หนุ่มก็ตาย อยู่ซื่อๆก็ตาย ฮักแพงแบ่งปันกันไว้ อย่าเกลียด อย่าซัง อย่าหน่าย อย่าหน่ายกัน มีโอกาสเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญครับ มีโอกาสเฮ็ดกุศล เฮ็ดกุศล สร้างบุญสร้างกุศลไว้หลายๆ ความเชื่อของคนเฮา เฮ็ดดีได้ขึ้นสวรรค์ เฮ็ดชั่วได้ลงนรก เพิ่นว่า แต่ชาติหน้าบ่มีดอกแม่ ความม่วนความซื่นแบบนี้ มีแต่ลมๆแล้งๆ มีแต่อีแฮ้งอีกา เพิ่นว่า มีอยู่ชาตินี้ล่ะ ความม่วนความซื่น บ่มีผู้ใดตั๋วเจ้าได้ดอก มื้อแลงมาม่วนซื่นโฮแซวกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยปะทะกับวงซอแอนอรดีเต็มวงนะครับ อลังการฉากแสงสีเสียง มื้อแลงนี่บ่าวนนท์ได้ไลฟ์สดแท้นะครับ จากนั้นก็จกค่ากาแฟนะครับ มีค่ากาแฟส่งค่ากาแฟเด้อ บัญชีอยู่ที่หน้าเพจนะครับ สวัสดีแม่บุษบา แม่แสงจันทร์ บ่มีจ้าบ่าวนนท์ เพิ่นว่า วันที่ 10 บ่มีซ้อบ่ สวัสดีครับบ่าวนนท์ ปีนี้งานทุ่งศรีเมืองเขาไม่ขายไลฟ์สดกลุ่มปิดเหรอครับ ผู้จัดบ่ให้ขายแม่ๆ ผู้จัดไม่ให้ขายครับ ก็เลยบ่ได้ขายนะครับ กลุ่มปิดเฮาสิมีอีกเทื่อหนึ่งคือวันที่ 21 นะครับ 21 แล้วก็ 26 นะครับ ส่ำนั้น 1 เดือนมีกลุ่มปิด 3 รอบ คิวงานการแสดงให้ได้ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ ที่เหลือก็เบิ่งมอมๆแมบๆในเพจคณะเอาพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวนนท์ก็ว่าหัวหน้ามาตามบ่าวนนท์คือกันให้ออกไปไลฟ์สด แต่บ่าวนนท์ไข้สูง ไข้ขึ้นสูงอีหลี บ่าวนนท์ไปบ่ได้ ข้อยก็เลยนอนยาวเลย ไปฉีดยามาแล้วก็คือสิส่วงนี่ล่ะ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด แต่ก็เสียงข้อยก็เปลี่ยนแล้วนะครับ มื้อแลงมาตุ้มโฮม มาม่วนซื่นโฮแซวกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย อย่าว่าบ่มาหากัน อย่าว่าบ่มายามกัน เป็นงานเก็บบัตรเด้อจ้าพี่น้องป้องปายอีพ่ออีแม่ที่เข้ามาเบิงทีหลังครับ เป็นงานเก็บบัตรนะครับ เก็บบัตร 180 บาท ถือว่าคุ้มได้แม่นะครับ เบิงใจเกินร้อยเต็มวงแล้วก็เบิงของซอแอนอรดีเต็มวงพร้อมนะครับ ถือว่าเบิงคุ้มค่าอีหลี หาโอกาสได้ยากที่เจ้าภาพที่จ้างสองวงมาประชันกันนะครับ เดือนนี้มีเหลืออีกมื้อหนึ่งคือ 21 นะครับ 21 แม่นบ่ฮึ มีซอแอนอรดีเต็มวง เดือนนี้ซอมาสามคิว ทุกอย่างก็ถ่านะครับ ทีมงานเฮาก็ถ่าเซตระบบนะครับ ถ่าเซตระบบตอนบ่าย 3 ก็จะทำการเซตระบบเครื่องเสียงนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนบ่าย 3 โมง ฉะนั้นแม่ก็เตรียมความพร้อม ขอบคุณแม่อนุรักษ์ชัยเสนา เจ้าของทุเรียน 100 ไร่จันทบุรี เป็นเจ้าภาพค่ากาแฟ เพิ่นว่าไลฟ์ให้เบิ่งแน่นะครับ ตอนเย็นมีไลฟ์แน่นอน แต่น่าจะเป็น บ่เป็นกลุ่มปิดกับกลุ่มเปิดนี่ละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์เบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าการไลฟ์สดแต่ละรอบแต่ละวันครับ หัวหน้าบอยเพิ่นเป็นคนสั่งการครับ เป็นคนบอกให้ไลฟ์ เป็นคนบอกให้ไลฟ์สด เป็นคนบอกให้นู่นนี่นั่นนะครับ เกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ของทางวง ไลฟ์ดูหลายพี่น้องก็เกิดความเบื่อหน่าย ก็บ่อยากไลฟ์ดูนะครับ บางช่วงบางตอนก็ตัดไลฟ์เอานะครับ ตัดไลฟ์ช่วงทำการแสดง บางเทื่อก็ตัดไลฟ์ช่วงหัวหน้า ช่วงบอสออก บางเทื่อก็ตัดลำเรื่อง บางเทื่อก็ตัดเต้ยลานะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ย้านพี่น้องเบื่อ เบื่อหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณครับ ไลฟ์เด้อบ่าวนนท์มื้อแลง ไผไลฟ์ก็บ่คือเจ้าไลฟ์ เพิ่นว่า อ้ายมนต์ฝอยสูงเนิน เห็นหน้าไผก็บ่คือเห็นหน้าเจ้าบ่ นี่ล่ะแม่เอ้ย มายามกันเด้อ บุญขอดบุญเกี่ยวเลี้ยวมาหาเจ้าแล้ว ปีหน้าก็จักเฮาสิได้มายามกันบ่ ปีหน้าจักเฮาสิมีแฮงกันบ่นะครับ เพราะว่าเฒ่าไปหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะนะครับ เอาฉะนั้นมีโอกาสมีวาสนาแล้วก็มายามกัน มากินข้าวใหม่ปลามัน กินซี้นแห้งปลาตายนำบ่าวนนท์ มายามนะครับ ลางคนก็ โอ๊ย บ่เข้าไปหาบ่าวนนท์หรอก เข้าไปแล้วสิได้เสียค่ากาแฟ เพิ่นว่า อย่าไปคิดซังนั้นเด้อ ผู้เบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็กดรูปหัวใจซะก่อน ฮักข่อยหลาย ซังข่อยหลายก็กดรูปหัวใจ ฮักแพงแบ่งปันนะครับ เอาเดินทางมาฮอดเบิดสุคันแล้วนะครับ นี่ปีนี้หลังเวทีถือว่ากว้างนะครับ ถือว่ากว้างกว่าทุกหม่องเด้ ปกติมันสิแคบกว่านี้นะครับ เอา ทีนี้พร้อมแล้วนะครับ มื้อแลงมาม่วนซื่นโฮเซลนะครับ รออยู่เด้อจ้า พร้อมแล้ว รอนะจ๊ะ คุณแม่ตาหวานทุกคน แล้ววันที่ 10 ไม่มีซ้อ สวัสดีแม่นงรักครับ บ่าวนนท์คนขยันของใจเกินร้อย โสตายสู้อย่างเดียว บ่ว่าสิว่างานหยังครับ ครับ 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 อย่างเดียว ไปลงของ
ไปได้ดูดีไปนะ เต้นได้นั่นรถติดกลาง
บ่กลางดอก
ฮะ
นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน บ่อยากไกลจากเจ้าเวลาหากมาไล่ บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาหากด่วนมา โอกาสหน้าฟ้าใหม่บุญหลายสายยาว บุญฮอดจอดถึงบุญขอดบุญเกี่ยวจังเลี้ยวมาหาเจ้า บ่าวนนท์และทีมงานล่ำลาไว้เพียงส่ำนี้ มื้อแลงพบพ้อกันที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ทำการแสดง 2 ทุ่มครึ่งไปถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ ไหลได้บ่เกินตี 1